บ่อมันประมาณ 5-6 ปีแล้วว่าบ่อกองบ่อนี้ที่ไม่ได้ล้างเลยอ่ะในช่องปั๊มน้ำโอเค บ่อนี้เขาไม่ได้ทำสะดือเอาไว้นะฮะ
ไม่ได้บอกมันนะมันไม่ใช่ช่องนำ
เรื่อง ถุงลม ตก ก็กั้นเขื่อนซะ
将补新面。
สวัสดีครับ koi180 วันนี้เราอยู่แถวลาดพร้าวนะครับ ลาดพร้าว 80 กรุงเทพมหานคร กับภารกิจ งานแก้ระบบกรองบ่อปลาให้กับคุณลูกค้า โอเค บ่อกองอยู่ทางด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูบ่อกองกัน อันนี้ช่องปั๊มน้ำ ยาวมาถึงนี่ โอเค บ่อนี้เขาไม่ได้ทำสะดือเอาไว้นะฮะ คือเขาแค่เอาน้ำเข้าทางด้านข้าง ของบ่อ คือตรงนู้น ปล่อยให้น้ำเข้าทางนู้น skimmer ระดับก็ไม่ได้แล้วไม่ดูดแล้ว เดี๋ยวเรา ต้องมาเดินสะดือเทียมให้ใหม่ เดี๋ยวต้องรู้ก่อนว่าน้ำมันลงถึงระดับไหน แล้วเดี๋ยวเดินสะดือเลื้อยไป ในเบื้องต้นเอาตรงนี้ก่อนที่เราเห็นหน้างานที่เราจะทำ โอเคครับ จริงๆบ่อนี้ มันเป็นน้ำตกอยู่ทางฝั่งทางนู้นนะครับ แล้วก็ไล่ยาวมาเลย แต่ก็ลูกค้าเริ่มปิดกั้นแล้ว พื้นที่เพื่อจะต้องการเลี้ยงแค่บางส่วนเท่านั้น ลูกค้าให้เราเอาน้ำมาเติมใส่ในบ่อนี้ เพราะว่าให้ย้ายพวกปลาสอด ปลาหางนกยูง ปลาแรดให้มาอยู่ในบ่อนี้ซะ จะแยกปลาแล้ว ส่วนปลาคาร์ฟขึ้นบ่อผ้าใบ โอ้ได้ที่แจ๋วเลยกลางบ่อผ้าใบในร่ม โอเค
แก่แล้วเหมือนกัน
สวัสดีครับ ผมอายุ11 ปีแล้วนะครับ ถ้าคนนอกรูปหัวนี่แงะไหมครับ
ไม่แงบ
ไม่แงะใช่ไหมครับ
ไม่แงบไม่แงบไม่สองตัวนี้ไม่ดื้อไม่ซน
ไม่ดื้อครับไม่ซนด้วย โอเค คิดถึงว่าตอนวัยรุ่นน่าจะแรงดีนะ
ตอนเด็กๆอะครับแรงแรงดีแต่พวกตอนวัยรุ่นก็เริ่มนิ่ง
แรงดี เริ่มนิ่งนะเริ่มสุขุม
ใช่เริ่มนิ่งละ ใช่
ဒီနှစ်ပေါက်ကဘယ်လိုလုပ်ပုံထား
ล้างกันก่อนครับ
ဒါ မှဆွဲခွာလာတာဟိုဘက်ကချိုးသွားတာ အေးဒီမှာချိုးနေ အေးချိုးပြီးတော့ဖွင့်လိုက်တယ်ဘုံမလို့ အသေးလောက်လာတာ
บังระวังน็อตข้างหลังนะแหลมเลยนั่นน่ะเดี๋ยวปล่อยอ่ะ ทะลุเลยนะตรงเหล็กอ่ะ
ကြိုကြရတယ်မင်းကြည့်ရင်
กี่ปีแล้วไม่ถึง
ไม่เกิน3 ปีมั้ง
ไม่ถึง3 ปี เอาเลยเยอะ โจอี้ไม่อยู่แล้วนะครับโจอี้ไม่อยู่กับเราแล้วหลังจากที่เราคังคกหลอกเขาไปบ่อยเข้าเขาน้อยใจออกเลย
ဒီ ဒီတော့ဟာဟုတ်တယ်တော့ဥမဥဝနေတော့တင်နေတယ်ပေါ့မနာမမချောချောင်းနာဝဲနေပါဖမ်းလိုက်တော့ဟိုတော့အဲ့ဒီဖြစ်တယ်
กำลังไล่จับพวกปลาสร้อยดอกหมากนะครับปลาสอด หางนกยุง ย้ายไปอยู่บ่อทางฝั่งนู้น เดี๋ยวแยกปลาคาร์ฟขึ้นมาอยู่บ่อเข้าไป นี่โอ้โหโชว์แน่แล้วก็จับปลามือเปล่าจะโชว์ด้วยนะฮะ
ပြင်းစမ်းပါ
ดีๆนะดีๆนะ
တော့သူဆွဲလို့ဒီကောင်ငနာတွေပဲရင်ပန်းမယ်ဒုက္ခပဲ
บอกแม่
အောင် ရေးတော့
ครับ
อยาก
အောင်ရေး
ทำเรียนให้มันจบ
ครับได้ครับ
story ถ้าแบบ ดูแลอะไรแนะนำอะไร หน่อยเพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่มมาดูแล
ได้ครับ หาเรื่อง ถุงลม อย่างว่าครับ บ่อมันประมาณ 5-6 ปีแล้วว่าบ่อกองบ่อนี้ที่ไม่ได้ล้างเลยอ่ะ อันนี้มันถึงที่สุดแล้วว่ามันต้องล้างแล้วอ่ะ พูดอะไรตรงขานั่นน่ะขาน่ะ เจ็ตมันมี4หัวนะครับตัดออกไป2เลยเอาแค่2พอ จะได้แรงๆหน่อย โอเคครับ เราตัดเจ็ตออกแล้ว เหลือแค่2จุดพอ มันจะได้พ่นแรงๆหน่อย เดี๋ยวย้ายรูน้ำเข้าทางด้านนู้นมาทำสะดือเทียมทางนี้นะครับ ปั๊มน้ำตัวพ่นน้ำในบ่อเสียนะครับของคุณลูกค้า เปลี่ยนตัวใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่ลูกค้าบอกให้เรากั้นเขื่อนครับ พอไม่อยากให้น้ำโซนนี้มันไปหาฝั่งนู้นเวลาฝนตก ก็กั้นเขื่อนซะ โอเค สะดือเดินให้แล้ว เดี๋ยวมาแก้ท่อพ่นน้ำ ให้ใหม่ เขื่อนเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ครับพี่
นี่งูเปล่าวะไม่ใช่งู
ไม่ใช่
ไม่ใช่งู
ไม่ใช่คงมาก็
โอเคครับสำหรับภารกิจในวันนี้ก็ เสร็จสิ้นและ1 step อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราทำอะไรกันบ้าง โอเค ทำจุดพ่นน้ำนะครับแก้จุดพ่นน้ำให้ลูกค้าใหม่ ปรับเซตตัว overflow ทำเขื่อน แก้งานระบบเจ็ต ทำสะดือเทียม ใส่วัสดุกรองเพิ่มวัสดุกรอง แล้วก็เปลี่ยนชุดหน้าจาน skimmer ให้ลูกค้าใหม่ เดี๋ยวเราตากบ่อทิ้งไว้สัก 4-5 วันก่อนเพราะว่า อยากจะให้พวกไข่คางคกอะครับ ที่มันเกาะอยู่ตามผนังที่เรามองไม่เห็นนะมันฝ่อไปเองก่อน เพราะเดี๋ยวถ้ารีบใส่น้ำไปวันนี้ปั๊บ เชื้อมันยังไม่ตายเนี่ยเดี๋ยวมันกลับมามีอีก แล้วเดี๋ยวเราจะกลับเข้ามาอีกครั้งนึงครับวันที่น้ำเต็มเพื่อมาปรับจูนระบบปั๊มน้ำท่อพ่นน้ำ skimmer อะไรต่างๆให้ลูกค้าอีกรอบนึง ถึงว่าจะเป็นอันเสร็จพิธี โอเคครับ คุณผู้ชม ลูกค้าทำพื้นไม้ระแนงใหม่แล้ว เราเข้ามาถึงแล้ววันนี้เราจะย้ายปลาลงฮะ โอเค เดี๋ยวเรามารอปรับ จูนตัว skimmer แล้วก็ ดูเรื่องงานไฟตรงจุดนี้ให้ คุณลูกค้าเพราะว่าช่างเขามาทำไม้ระแนงแล้วมันทำให้ปลั๊ก ที่มัน เอาไว้เสียบปั๊มน้ำน่ะ มันห้อยออกมาอย่างเงี้ยมันไม่มีตัวยึด เราใช้เชือกผูกมัดแก้ต่างไว้ก่อน โอเคเขื่อนที่ฉาบใช้ได้นะไม่รั่ว
แน่นอยู่
张不亲密。
ยาวไปเปล่าวะ
ได้အသေးရွှေ့တယ်လေကျွန်တော်
โอ้ปีจูเลย
พอมันมีน้ำแล้วมันทำงานลำบาก
ငါဥနေလဲကွာဘောကဘာရဲ့ဒီတိုင်းဆို
<laughs>
ข้างหลังมี ပြောင်းကတ်လို့ရတယ် လဲဝင်ကြည့်လိုက်
เนี่ยนะเราจะมาเอาไม้ถูพื้นครับ แต่เจอเจ้าถิ่นเขานั่งอยู่เดี๋ยวน้องครับ น้อง เนี่ยไม้อยู่นี่ ไม่กล้าเดินเข้าไป เฮ้ยแต่เขาบอกไม่กัด ไป ขอเอาไม้หน่อยนะครับ รีดน้ำ เดี๋ยวผมเอามาคืนครับ เดี๋ยวใช้เสร็จแล้วมาคืน บอลอย่าลืมเอามาคืนเขานะ เดี๋ยวก็ทวง โอ้แล้วมึง ดูได้น่าจะได้อยู่เพราะว่า น้ำมันยังไม่ถึงระดับตัว overflow อะ บอยเดี๋ยวบอยลูกค้าบอยเปิดดูไม้ระแนงหน่อยว่า เขาเรียงวัสดุกองไว้ถูกไหมเพราะตอนนั้นเขารื้อออกมาหมดเลย บอยลองดูดิ
ไอ้น้ำล้นมันไม่ได้ล้นใช่ไหมพี่
หมายถึงยังไงนะฮะ
ไอ้ตัวน้ำล้นนะครับ
ครับ
มันไม่ได้ลดระดับใช่ไหม
ไม่ได้ลดครับไม่ลดครับตั้งไว้โอเคแล้วประมาณนี้เลย
ถ้าระดับน้ำมันเพิ่มขึ้นตามน้ำ
มันก็จะล้นทิ้งออกไป
ก็ลงจริงออกไปจะไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่มีครับไม่มี
เพราะเห็นว่าตัวนี้ต่ำลงแต่น้ำล้นเท่าเดิมเลยนะ
โอเคระบบทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะครับที่น้ำมันออกดู สีอื่นๆแบบนี้เพราะว่า เราเติมน้ำไม่เสร็จภายในวันเดียวไงฮะค่อยๆเติมแล้วก็จะเปิดรันระบบรันมาได้แค่วันเดียวเองครับแล้วทีมงานเราก็เข้ามา ย้ายปลา เพราะฉะนั้น เดี๋ยวปล่อย รันสัก2 สัปดาห์ น้ำก็จะกลับมาใส เท่านั้นเองครับ โอเคครับ คุณผู้ชม สำหรับภารกิจในวันนี้ในงานแก้ระบบกรองบ่อปลาให้คุณลูกค้า ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ให้พวกเรามีแรงใจผลิตคลิปดีๆออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน สำหรับวันนี้koi180ลาไปก่อน พบกับ EP ใหม่ต่อไปของเราได้ สวัสดีครับ